คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงส้มบางมดนะคะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดที่มีชื่อเสียงแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่คลองบางมดเป็นอย่างมากค่ะแต่ต้องยอมรับว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรที่ปลูกส้มบางมดลดจำนวนลงเรื่อยๆเลยนะคะเนื่องจากประสบปัญหาในเรื่องของการลุกล้ำของน้ำเค็มค่ะนอกเหนือจากเกษตรกรที่ปลูกส้มบางมดแล้วเกษตรกรที่เลี้ยงปลาน้ำจืดก็ลดลงด้วยเช่นกันนะคะเนื่องจากปัญหาปัญหาเดียวกันนี่แหละค่ะนั่นก็คือการลุกล้ำของน้ำเค็มทั้งนี้นะคะปัญหานี้แหละค่ะจึงเกิดเป็นการพัฒนาเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่เรียกง่ายๆว่าเป็นเครื่องมือแจ้งเตือนการบุกรุกของน้ำเค็มเครื่องมือเครื่องมือนี้นะคะมีชื่อว่าทุ่นตรวจวัดและแจ้งเตือนคุณภาพน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะซึ่งจะบอกว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเกษตรกรลองมาปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองสามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะและนี่คือหน้าตาของทุ่นตรวจวัดและแจ้งเตือนคุณภาพน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นการพัฒนาจากแนวคิดของคณะทำงานโครงการมหาวิทยาลัยกับชุมชนและสังคมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหรือว่ามจธ.ค่ะซึ่งการพัฒนาเครื่องมือนี้ขึ้นนะคะเพื่อที่จะใช้ตรวจสอบแล้วก็ติดตามสถานการณ์การรุกล้ำของน้ำเค็มในคลองบางมดแล้วก็คลองสาขาเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเตือนคุณภาพน้ำโดยเฉพาะค่าความเค็มที่สูงกว่ามาตรฐานกำหนดให้กับเกษตรกรเพื่อเตรียมป้องกันแล้วก็รับมือได้อย่างทันท่วงทีซึ่งทางคณะทำงานนะคะก็คาดหวังว่าเครื่องมือนี้แหละค่ะจะมีส่วนช่วยให้เกษตรกรสามารถประเมินสถานการณ์น้ำเพื่อเตรียมตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นซึ่งฐานข้อมูลคุณภาพน้ำที่ได้เก็บรวบรวมของคณะทำงานนี้นะคะยังใช้เป็นเครื่องมือในการวางแผนการบริหารจัดการน้ำของชุมชนรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ในอนาคตด้วยมาดูส่วนประกอบของเครื่องมือนี้กันสักนิดนึงนะคะสำหรับส่วนประกอบของเครื่องมือนี้ค่ะประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ขนาด ยี่สิบ วัตต์สำหรับผลิตไฟฟ้าให้ระบบมีเราเตอร์ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทุ่นลอยน้ำนะคะมีน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกแต่ว่าสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัมด้วยกันมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพน้ำที่ดัดแปลงแล้วก็พัฒนามาจากเซ็นเซอร์สำหรับตรวจวัดคุณภาพน้ำในอควาเรียมที่วัดค่าคุณภาพน้ำได้ถึง หก พารามิเตอร์ก็คือความเค็มอุณหภูมิความถ่วงจำเพาะกรดด่างการนำไฟฟ้าและของแข็งที่ละลายน้ำค่ะส่วนจุดเด่นของเครื่องนี้นะคะเมื่อค่าความเค็มในน้ำเนี่ยสูงกว่า หนึ่งจุดสอง พี พี ที หรือค่าความเค็มที่เป็นอันตรายต่อพืชทุ่นตรวจวัดจะส่งข้อมูลแจ้งเตือนเข้าไปในแอปพลิเคชันบนมือถือแบบเรียลไทม์เลยเกษตรกรสามารถนำข้อมูลที่ได้ค่ะไปวางแผนการจัดการน้ำในพื้นที่ของตัวเองหรือว่าสูบน้ำเข้ามากักเก็บไว้ก่อนที่น้ำเค็มจะลุกลามเข้ามาได้อย่างทันท่วงทีโดยเครื่องนี้นะคะสามารถเก็บบันทึกข้อมูลน้ำย้อนหลังเป็นรายชั่วโมงเพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวิเคราะห์แผนการจัดการน้ำและที่สำคัญอย่างที่บอกก็คือทุ่นมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกติดตั้งได้ทุกที่แม้สายส่งไฟฟ้าจะเข้าไม่ถึงก็ตามและที่สำคัญราคาถูกมากๆค่ะตัวแทนของเกษตรกรกลุ่มสัตว์น้ำทุ่งครุนะคะคุณจารุวรรณแสงอรุณเนี่ยก็บอกว่าปัจจุบันทางกลุ่มมีสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนพบว่าปัญหาส่วนใหญ่ก็คือนาคน้ำเค็มโดยเฉพาะค่าความเค็มเพราะว่าปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียนถ้าเกิดว่าค่าความเค็มตั้งแต่ สาม พี พี ที ให้เฝ้าระวัง ส่วนปลาจาระเม็ดถ้าเกิดว่าค่าความเค็มตั้งแต่ สอง พี พี ที ขึ้นไปก็ควรเฝ้าระวังด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่าปิดประตูกั้นน้ำไม่ทันน้ำเค็มก็จะเข้ามาท่วมบ่อปลา ต้องรีบนำปลาขึ้นจากบ่อซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ไม่ทันค่ะแต่พอปัจจุบันนะคะได้ทุ่นตัวนี้มาก็เรียกว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องคอยตรวจวัดเครื่องมือวัดแบบเดิมๆ ไม่ต้องรอผลวิเคราะห์นาน สามารถตรวจดูค่าความเค็มได้จากมือถือเลย คืออยู่ที่ไหนก็สามารถตรวจค่าความเค็มได้ ที่สำคัญมีความแม่นยำรู้ผลเร็วแล้วก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นค่ะสำหรับปัจจุบันนะคะ ทุ่นดังกล่าวนำไปติดตั้งทั้งหมด หก จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งผลจากการนำไปใช้นะคะ จากการวิเคราะห์เนี่ยพบว่าบริเวณประตูน้ำดาวคะนองออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา พบว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาไม่พบปัญหาการลุกล้ำของน้ำเค็มที่เข้ามาจากแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่าคลองบางมดแล้วก็คลองสาขาในพื้นที่ยังประสบปัญหาน้ำเค็มอย่างต่อเนื่อง โดยปัญหาการรุกล้ำของน้ำเค็มที่พบก็คือเกิดจากภายในคลองบางมดเนี่ยมากกว่า โดยน้ำเค็มที่ลุกล้ำเข้ามาส่วนใหญ่จะไหลเข้ามาทางพื้นที่รอยต่อ ระหว่างเขตบางขุนเทียนแล้วก็สมุทรปราการ ดังนั้นคณะทำงานทีมมจทค่ะ ก็เลยมีการเตรียมขยายโครงการในปีถัดไป เพื่อพัฒนาแล้วก็ติดตั้งทุ่นตรวจวัด เพิ่มขึ้นในจุดที่เชื่อมต่อคลองบางมดที่สำคัญต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ แนวทางในการพัฒนาต่อยอดก็คือทุ่นต้นแบบรุ่นใหม่เนี่ย คณะทำงานก็คาดว่าจะเพิ่มคุณสมบัติการตรวจวัดทิศทางการไหลแล้วก็ระดับน้ำในคลอง รวมถึงสร้างเครือข่ายการแจ้งเตือนน้ำเค็มระหว่างกลุ่มผู้ใช้น้ำขนาดเล็กระดับเขต ก่อนขยายไปสู่เขตอื่นๆที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต ซึ่งขณะนี้นะคะกำลังอยู่ระหว่างการทดสอบระบบคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในต้นปีหน้าที่จะถึงนี้เองค่ะ